สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุทุกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะ เอามาเบิ่งมาเลยฝนตกรินปล่อยๆพี่น้อง ฝนตกรินปล่อยๆจ้ะพี่น้องเด็กน้อยก็ย่าง พากันนอนสบายเลยลูกเอ้ย นอนฟังเพลงสบายนะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปหาหม่องนอนเล่นเพราะว่าก็ย่างเล่นนี่แหละ โรงเรียนเขาก็เลี้ยง พากันกินแล้วก็นอนเนาะ ที่นี่แหละ สบายสุดๆนะจนเป็นแมวเนี่ย เออ จริงๆเลย จังใดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ อย่ามากวน ย่างน้ำดีดีเลย เนี่ย ขอขอบพระคุณสุผู้สุคนนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ หมอกเอ้ย นี่ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ FC เฮาก็รับบริจาคอยู่เด้อจ้ะ สำหรับเฮ็ดวัคซีนนะจ้ะ พาน้องไปเฮ็ดวัคซีน ไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ อันยังขาดอยู่ 2,500 คะแนนนะจ้ะ เฮาได้มาแล้ว 500 คะแนน แม่ไม่ทราบว่าแม่คนไหนเพิ่นโอนเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ทราบว่าพ่อพ่อแม่แม่คนไหนโอนเข้ามา ส่งรายชื่อหรือว่าแอดไลน์มาให้นำแน่ได้จ้ะ แอดไลน์ก็ส่งรายชื่อมาให้นำแน่พี่น้อง เฮาบ่รู้เด้ว่าผู้ใด ทุกครั้งทุก ไม่รู้ว่าพ่อหรือแม่ไม่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ โอนมาให้ 500 เฮาก็ยังขาด ถ้าได้ครบเมื่อไหร่เนาะ เฮาก็สิเอิ้นหมอมาเลยจ้ะ โทรเอิ้นหมอมาเลย หมอที่เอาไปทำหมันด้วยให้นี่แหละ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ เฮาก็ยังต้องการอยู่ หน้าฝน ฝนตก ฝนครึ้มๆ ฝนครึ้มมาแล้วเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ เมื่อวานนี้ก็แม่สูเพิ่นส่งฮ่มมาให้ อันนี้ก็ได้ใช้แล้วคุ้มพอดีเลยเนาะพี่น้อง แม่ส่งมาถูกจังหวะพอดีเลย ฝนตกใส่ ได้ถือไว้พอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ใช้พอดีเลย ขอบคุณนะแม่เด้อ ขอบคุณนะแม่สุ แม่ท่านก็ส่งมาให้พอดีเลย ตกจังหวะฝนตกเลย ก็ขอบพระคุณจ้า สำหรับร่มเนาะแม่เนาะ ก็ขอให้แม่ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ อยู่สุขสบายเด้อจ้ะแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้ะ ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะ นั่นนะ อยู่ข้างบนนะ ชอบมากเลย สวย ใส่เสื้อชอบมากเลย ไม่ไปไหนเลย หมอกเอ้ยเนาะจะปีนมานอนแม่อีกแล้ว ใส่ผ้าถุงไม่ได้เนี่ยชอบจริงๆเลย ไหนดูดิ หนูก็ได้ใส่เสื้อแล้วเนี่ยลูก นี่ อันนั้นเจ้าส้มจุก วันนี้บรรยากาศหนาวๆดีนะสบจังหวะเด็กๆได้ใส่เสื้อ นู่นน่ะ ส้มจุก ขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ แล้วก็ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ อาหารแมวซ้ายแมวเฮาก็ต้องการด้วยเก่าได้จ้ะพี่น้อง อาหารแมวทรายแมว เฮาก็มีเผื่อไว้ให้ มีเผื่อไว้ให้ แมวจรนำได้จ้ะเด้อ แมวจรก็ได้กินเนาะเอาไปเทไว้ข้างนอกเขาก็มากินกัน เพื่อนบ้านแมวเพื่อนบ้านก็ได้กินด้วย แมวติดกันนี่แหละพี่น้องเพื่อนกันเช่าบ้านอยู่คือกัน เช่าบ้านอยู่เหมือนกัน ห้องนู้นห้องละ5,000มั้ง ได้ยินว่าห้องละ5,000เมื่อก่อนเราก็อยู่ห้องนู้นน่ะ เมื่อก่อนเราอยู่ห้องนั้น4,000ทีนี้เราก็เลยย้ายมาตรงนี้ มันเป็นรั้วรอบขอบชิดดีเนาะ ลูกเต้าเฮาก็ได้บ่ต้องออกแลนเพ่นพ่าน อันนี้ไม่ใช่5,000แล้วเด้อค่าเช่าบ้านห้องนั้นอะมันใหญ่มากพี่น้อง สองห้องเนี้ย รวมกัน ของเรา3,500บ้านนู้นอะ ประมาณ5,000จังใดก็ขอบคุณนะจ๊ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะวันนี้เฮาก็สิขอลงคลิปจ้ะพี่น้องปิดคลิปจ้ะ เราจะขอปิดคลิปแล้วได้อจ้ะ จังใดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะได้จากช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่กับ ป.รักแมวชาแนลเนาะพี่น้องสองช่องเนาะ ก็เปิดไม่กับ ป.รักแมวแฟมิลี่จ้ะ ทำสำรองขึ้นมาไว้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆได้จ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ช่วย จังใดก็ ฝากในได้จ้ะขอบพระคุณจ้า